หัวหดแม้กระทั่งพระสวามีของพระนางเอง กับพระนางสุพยารัตน์แห่งราชวงศ์อลองพญา ว่ากันว่าความโหดของพระนางนี้เองที่ทำให้พระราชวังมันดาเลย์เนี่ยเฮี้ยนมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นสาเหตุให้พม่าต้องล่มแล้วก็ตกเป็นของอังกฤษในที่สุด จะโหดขนาดไหนเอาเป็นว่าเรามาทำความรู้จักกับพระนางกันก่อนเลยดีกว่าครับ พระนางสุพยารัตน์นะครับเป็นพระมเหสีของพระเจ้าทีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์อลองพญา พระนางเนี่ยเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยาน อารมณ์ร้อนใจร้ายแล้วก็เต็มไปด้วยกลอุบายแล้วก็ขี้หึงสุดๆ อยากได้อะไรจะต้องได้ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ครั้งที่พระนางยังเป็นพระราชินีกันเลยดีกว่า ในตอนนั้นเนี่ยพระนางก็ทรงรักเจ้าชายทีบอมาก แล้วก็เหมือนกับความรักทั่วไปฮะศัตรูหัวจงหัวใจเนี่ยก็มีอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่น พี่สาวของพระนางเอง ซึ่งต่อมาเนี่ยพระนางก็ได้จัดการซะจนพี่สาวเธอ HP หมด แล้วก็ได้แย่งตำแหน่งพระมเหสีเอกมา หลังจากนั้นก็มาชักใหญ่แล้วก็ปกครองพม่าในที่สุด นอกจากสามียังไม่พอนะฮะ ถ้าใครไประแคะระคายกับของที่พระนางหวงแล้วก็ <laughs> อาจจะลืมตาขึ้นมาอีกทีแล้วไปอยู่ในปรโลกเลยก็ได้ ดังเช่นเรื่องนี้ครับ เป็นบันทึกคำบอกเล่าจากนางกำนันคนหนึ่งที่ได้ถวายงานรับใช้พระนางถึง 4 ปี นางกำนันนะครับได้เล่าว่าเธอเข้ามาอยู่ในวังหลวงนี้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ และตอนนั้นเนี่ยพระราชินีก็มีอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้น แต่ว่าความโหดของพระนางเนี่ยถึงกับทำให้เธอต้องตัวเกร็งทุกครั้งที่ได้เข้าเฝ้าคำสั่งของพระนางนะครับจะไม่มีใครกล้าขัดได้เลย ยิ่งเมื่อพระนางทรงพระกริ้วแล้วก็หากมีใครมาทัดทานนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง ดังเช่นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่นางกำนันผู้นี้ได้เล่าว่าเธอน่ะจำแม่นมาก คือตอนที่พระราชินีทรงหาเจ้าตูบตัวโปรดของพระองค์ นางกำนันเล่าว่าพระนางสุพัญญรัตน์จะทรงมีสุนัขทรงเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะฮะ แต่ว่ามันจะมีตัวเล็กมากขนนุ่มยาวราวสายไหมหูใหญ่บานตะไทยบวกกับในตาที่โตตุง พระนางสุพัญญรัตน์นะครับจะทรงโปรดเจ้าตูบหลวงตัวนี้มาก เมื่อพระนางเสด็จไปไหนเนี่ยก็จะกระเตงเจ้าสุดอกตัวนี้ไปด้วย แล้วก็มีวันหนึ่งที่สุด็อกทรงเลี้ยงตัวนี้นะฮะได้หายไป นางกำนันนะครับได้เล่าว่าบรรยากาศในวังตอนนั้นเนี่ยคือโอลหม่านกันเลยทีเดียว ทุกคนเนี่ยต่างหน้าซีดวิ่งหาหมาน้อยตัวนั้นกันใหญ่ เมื่อพระนางสุพยารัตน์ทราบถึงเรื่องนี้นะครับ พระนางก็ทรงเสียใจอย่างมาก แล้วก็ถามคนไปทั่วว่า ใคร ใครขโมยหมาของข้าไป ใครเอาหมาของข้าไป เหล่าข้าราชบริพารที่ทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้นนะฮะ ก็ได้แค่พูดปลอบใจนางว่า ไม่มีใครกล้าขโมยสุดอกของพระองค์ไปหรอกพะยะค่ะ มันอาจจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนวิ่งไปที่อื่นหรือว่าพลัดตกน้ำไปก็ได้ เราแค่ยังหามันไม่เจอเท่านั้นเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะพระยาค่ะ พวกข้าเนี่ยจะช่วยหามันเอง พระนางก็เลยทรงสงบสติอารมณ์ได้สักพักฮะ วันต่อมานะครับ พระนางก็อารมณ์เย็นละ ปล่อยให้ข้าราชบริพารเนี่ยวิ่งหากันต่อไป ซึ่งมันก็คงจะไปติดอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยแหละ พระนางก็เลยหันมาทำอย่างอื่นฮะ มาจัดบ้านดีกว่า จะได้อารมณ์ดี ก็โยกย้ายของนู่นไปนี่มา และพระนางครับก็เห็นกระจกบานใหญ่บานหนึ่งเนี่ยวางขวางเคืองเกะกะทางอยู่มาก ก็ไม่รู้ว่าใครเอากระจกมาวางเกะกะตรงนี้ ก็เลยทรงสั่งให้ทหารเนี่ยมาเลื่อนกระจกบานนี้ไป เสร็จแล้วพระนางก็เดินจากไปฮะ แล้วเมื่อทหารมาขยับกระจกนี้ออกเท่านั้นนะฮะ ก็พบกับซากสุดอกถูกอัดก๊อปปี้อยู่ระหว่างกระจกแล้วก็ผนังห้อง ทหารก็เลยเอาซากน้องหมาเนี่ยไปหาพระนางแล้วก็บอกว่า องค์ราชินีพะยะค่ะ พวกเราเจอหมาทรงเลี้ยงแล้ว เลอะเลอะเลอะอยู่ไหนล่ะ เจ้าบอกเรามาสิ องค์ราชินีตอบ อยู่นี่พะยะค่ะ ว่าแล้วทหารก็ควักสุดอกที่อยู่ในสภาพของการถูกอัดก๊อปปี้ขึ้นมา พระราชินีก็แบบอึ้ง ทรงรับร่างหมาขึ้นมา เอามากอดไว้ในอ้อมอก แล้วก็ลูบไล้แบบเบาๆฮะด้วยความเศร้าสร้อย บรรยากาศในห้องตอนนั้นเนี่ยคือเป็นบรรยากาศที่มาคุมากทุกคนเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรเลย ทหารคือทำอะไรไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ต้องรอนานฮะ ความโศกเศร้านะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นความปรี๊ดแตก จากหน้าตาที่เศร้าๆขององค์ราชินีนะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นหน้าตาที่กริ้วกระทันหัน คิดที่จะประหารทหารพวกนี้เนี่ยให้หมด โทษฐานที่เลินเล่อเซ่อซ่าซีซัวยกกระจกมาวางแบบไม่เป็นที่จนทับอัดหมาของพระนางเนี่ยกลายเป็นแซนด์วิช เรื่องนี้นะครับก็เป็นการใหญ่สิ แค่หมาตัวเดียวนี้จะเอาทหารตายกันเป็นยวงเลยเหรอ ก็เลยทราบไปถึงหูของพ่อสวามีของพระนางเข้าฮะ จนองค์กษัตริย์เนี่ยต้องรีบบึงมาหาพระนางแล้วก็บอกว่า น้องพี่จะเอาชีวิตคนเกือบ20 คนเพราะสุดอกตัวเดียวเนี่ยนะ น้องพี่คิดดีแล้วเหรอ ถ้าน้องพี่ประหารทหารเหล่านี้ไปเนี่ยอาจจะทำให้น้องต้องเสียใจภายหลังนะ แต่ถึงจะปลอบยังไงก็ตามฮะ พระนางนี่ก็ไม่ฟัง หนำซ้ำนะครับ เหมือนกับเป็นการเพิ่มไฟโมโหขึ้นไปอีก ราชินีนะครับก็ทรงพระหัวร้อนแล้วก็เดินพระกลับเข้าไปพระตำหนักครับ เตรียมที่จะออกคำสั่งประหารทหารที่ซุ่มซ่ามเหล่านี้ ซึ่งเวลานั้นก็คือนางกำนัลต่างๆเนี่ยไม่กล้ามองหน้าพระนางเลย กลัวว่าถ้าสบตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะซวยไปด้วย ก็เลยเอาแต่ก้มหน้างกงกงกแล้วก็เดินตามพระนางเข้าไปในพระตำหนักฮะ แต่องค์กษัตริย์นะครับก็ยังทรงไม่เลิกก็คือคอยตามเสด็จไปตามตื้อพระนางนี่แหละ ปอบโยนบ้างง้อเอาบ้าง นานๆเข้าจนสักพักใหญ่ๆเนี่ย พระนางก็ถึงสงบสติอารมณ์ลงได้ แล้วก็ออกมารับสั่งว่า เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวขอไว้นะข้าจึงได้เมตตาเหล่าทหารที่ทำให้สุนัขของข้าเนี่ยต้องตาย คราหน้าคราหลังเนี่ยพวกเจ้าก็จงระมัดระวังให้มากขึ้นแล้วกัน และเรื่องที่ตื่นเต้นนี้ก็ได้ผ่านไปฮะ ทุกคนในวังเนี่ยไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกเลยเพราะเกรงว่าเดี๋ยวพระนางจะทรงเปลี่ยนใจและจะเป็นการยุ่ง ได้แต่ระมัดระวังจะยกจะย้ายของอะไรเนี่ยก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น ว่ากันว่านิสัยความโหดแล้วก็ทรงพระหัวร้อนของพระนางสุพยรัตน์เนี่ยนะฮะได้รับมาจากแม่ของพระนางล้วนๆเลย ซึ่งนิสัยนี้เนี่ยก็ได้รับมาจากคุณยายอีกที เชื่อกันว่าสาเหตุเรื่องความหัวร้อนของสายเลือดนี้เนี่ยมีเพราะว่าคุณยายของพระนางนะครับเคยเป็นแม่ค้าปากตลาดก่อนที่จะถูกเก็บเข้ามาเป็นสนมในวัง ดังนั้นเนี่ยก็จึงมีนิสัยที่ต้องสู้ชีวิตนะฮะตามภาษาแม่ค้า ซึ่งก็ต่างจากกุลสตรีในวังทั่วไป ว่าแต่ไอ้นิสัยพวกนี้มันสืบผ่านกันทางพันธุกรรมได้ด้วยเหรอ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันร่วมวางแผนอะไรด้วยกันแบบนี้ฮะ ดังเช่นโศกนาฏกรรม dark ที่เป็นตำนานสยองที่เล่าขานมาถึงทุกวันนี้ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อครั้นสามีของพระนางพระเจ้าทีบอเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นองค์กษัตริย์ เพื่อความชัวร์ว่าอำนาจนั้นเนี่ยจะไม่หลุดไปให้แก่ใคร แล้วก็จะเป็นของนางตลอดไป นางก็เลยได้สร้างวีรกรรมที่ทำให้มันเฮี้ยนอยู่ในพระราชวังมันดาเลจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะในช่วงที่องค์กษัตริย์องค์ก่อนเนี่ยกำลังล้มป่วย ช่วงนั้นนะครับแม่ของพระนางสุพรรณรัตน์ที่มีชื่อว่าพระนางอเลนันดอร์เนี่ยเป็นพระนางสนมคนหนึ่ง ซึ่งได้เห็นว่าน่าจะมีการผลัดแผ่นดินเร็วๆนี้เนี่ยแหละ แม่ของพระนางนะครับก็เลยถือโอกาสคิดแผนที่จะฮุบราชวงศ์มาให้อยู่กับสายเลือดของตนเอง คือจะต้องหาใครสักคนนะฮะมาเป็นหุ่นเชิด เพื่อที่จะทำให้นางเนี่ยมีอำนาจขึ้นมาได้ เสด็จแม่ฮะก็ได้หันควับมองไปที่พระเจ้าทีบอที่เป็นเจ้าชายที่มีเชื้อสายของชนชั้นสูง ซึ่งมีโอกาสเป็นกษัตริย์ แล้วก็ดูเป็นคนหัวอ่อนที่สามารถใช้งานได้ง่ายที่สุด แล้วก็ประจวบเหมาะเลย เพราะว่าพระเจ้าทีบอในเวลานั้นนะครับ ทรงมีความรักให้กับลูกสาวของนางก็คือพระนางสุพยรัตน์อยู่แล้ว ว่าแล้วเสด็จแม่นะครับก็ได้จัดแจงเรียกลูกสาวของตัวเองพร้อมกับลูกน้องที่เป็นฝ่ายของพระองค์มา เพื่อที่จะมาทำการประชุมลับๆ ก่อนที่จะส่งคนต่างๆนะครับ ออกไปลอบจับเจ้าฟ้าแล้วก็ขุนนางต่างๆ ที่ไม่ใช่ฝ่ายของเธอเนี่ยมาจองจำซึ่งในนั้นก็รวมถึงญาติญาติพี่น้องของเธอด้วย และเมื่อวันนั้นมาถึงฮะวันที่กษัตริย์ทรงเสด็จสวรรคต และพระเจ้าทีบอได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แผนการถอนรากถอนโคนที่จะรักษาไว้ซึ่งอำนาจก็ได้เริ่มต้นขึ้น บุคคลที่ถูกขังในคุกทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะถูกนำออกมาเจียนเรียงตนเลย ตั้งแต่เจ้าฟ้าฝ่ายในก็จะถูกท่อนจันเนี่ยทุบเข้าที่ลูกกระเดือกจนตาย ถ้าเป็นเจ้าฟ้าฝ่ายนอกนะฮะก็จะถูกทุบด้วยท่อนจันที่หัว และเพื่อเป็นการถอนรากถอนโคน การสังหารนะครับมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ญาติโกโหติกาทั้งหลายแหล่ตั้งแต่เด็กคนแก่รวมถึงคนใช้ของเจ้าฟ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องถูกเก็บด้วยเช่นกัน ว่ากันว่ามีคนมากมายหลายร้อยคนเลยนะครับที่ต้องถูกสังหาร ซึ่งการสังหารเยอะขนาดนี้นะครับก็อาจจะทำให้เพชฌฆาตเนี่ยเบื่อ พวกเพชฌฆาตเหล่านี้นะครับเขาก็เลยได้คิดค้นวิธีการสังหารแบบพิสดารขึ้นมาตามความครีเอทีฟของแต่ละคนเลย ตั้งแต่คนแก่เนี่ยก็จะถูกเตะตัดขาให้ตกกระไดลูกเล็กเด็กแดงที่ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยก็จะถูกลากมาจากแม่เสร็จแล้วก็จะจับสองขาเนี่ยเหวี่ยงเข้าฟาดที่กำแพง เรียกได้ว่าในวังขณะนั้นเนี่ยเป็นมหกรรมในการฆ่าที่กินเวลาถึง 3 คืนเลยทีเดียว และที่บอกว่ามหกรรมเนี่ยคือมหกรรมจริงๆนะฮะ เพราะว่าได้มีการจัดงานเล่นดนตรีมโหรสพกันอย่างโออาเลย ซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อไว้เพชฌฆาตเนี่ยได้อรรถรสในยามทำภารกิจนะฮะ แต่เนื่องจากว่าการสังหารนี้เนี่ยมันต้องเป็นความลับสุดยอด ในตอนที่จะประหัตประหารคนเนี่ยมันก็จะต้องมีเสียงร้องออกมาให้ดังสยองพองเกล้าอยู่ตลอดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเก็บเสียง พระนางก็จึงจัดให้มีเครื่องดนตรีปี่ฆ้องกลองมโหรีเนี่ยเล่นตีกันทุกคืนเลย ราวกับว่าในพระราชวังเนี่ยมีงานเฉลิมฉลองอะไรกันอย่างนั้น ซึ่งเสียงนี้เนี่ยก็จะได้หยุดลงในตอนกลางวันแล้วก็จะเริ่มใหม่ในคืนต่อมาฮะ แล้วไอ้งานรื่นเริงนี้เนี่ยมันก็ได้กินเวลาถึง 3 คืนเลยทีเดียว หลังจากที่จบมหกรรมในแต่ละคืนแล้วนะฮะ ถ้าจะขนเอาศพออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะดูน่าสงสัยอยู่ พระนางก็เลยใช้วิธีกำจัดศพโดยการสั่งให้คนเนี่ยขุดหลุมขึ้นมาในวังฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้โยนซากศพเหล่านั้นลงไปทับถมกัน ว่ากันว่าศพนั้นนะครับมันมีมากซะจนขุดหลุมฝังแทบไม่ทันเลยทีเดียว จนถึงขนาดต้องใช้วิธีให้ช้างเนี่ยมาเหยียบเหยียบกองดินที่มันนูนขึ้นมา คือกระทืบกระทืบกระทืบไปจนกระทั่งหน้าดินมันแบนนั่นแหละ แต่นั่นก็ไม่วายฮะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยพลังแห่งธรรมชาติมันก็ได้ทำให้ซากศพเหล่านี้เนี่ยตื่นขึ้นมา เอ้ย อืดขึ้นมา บ้าไปแล้วตื่นขึ้นมานี่มันซอมบี้เกาหลีกันเลยทีเดียว พออืดขึ้นมาไอ้ดินที่ฝังอยู่นะครับ มันก็นูนขึ้นมาตาม ก็เลยอาจจะทำให้ใครจับได้ ในเวลาต่อมาก็เลยมีการทยอยขุดเอาซากเหล่านี้ฮะ ออกไปฝังไว้ข้างนอก โยนลงน้ำบ้างอะไรบ้าง เพื่อเป็นการเก็บหลักฐานทั้งหมด แล้วทำอะไรโหดซะขนาดนี้นี่พระเจ้าทีบอทรงไม่ทราบเลยเหรอ ในตำนานนะครับได้บอกเอาไว้ว่า ระหว่างแผนการการฆ่าล้างโหดเนี่ย พวกเขาได้ให้คนไปมอมเหล้าพระเจ้าทีบอฮะ ซึ่งพระองค์เองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่เกิดขึ้นในวังในเวลานั้น จนในที่สุดนะครับอำนาจและทุกอย่างเนี่ยก็ได้มาตกอยู่ที่มือของสองแม่ลูกผู้นี้ แล้วก็ได้ปกครองราชวงศ์ต่อมาจนกระทั่งอังกฤษเนี่ยได้หาเรื่องเข้ามายึดพม่า และด้วยความที่ว่าพระนางทรงปกครองด้วยความโหดซะขนาดนี้นะฮะพออังกฤษเข้ามาบุกราษฎรก็ไม่รู้จะเข้ามาช่วยสู้รบเพื่อพม่านะครับก็เลยตกเป็นของอังกฤษได้อย่างง่ายดาย ทุกวันนี้ที่วังมันดาเลนะครับมันก็ยังมีเรื่องเล่าของคนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนจากเหตุการณ์สังหารหมู่ในวังครั้งนี้อยู่ ในช่วงชีวิตสุดท้ายของพระนางสุพยรัตน์นะฮะพระนางเนี่ยได้รู้สึกเศร้ากับสิ่งที่ตนเองได้ทำมาก แล้วก็ได้ทำตัวให้สงบเสงี่ยมสุภาพมากขึ้น เคยมีคนไปสัมภาษณ์พระราชินีถึงเรื่องนี้นะฮะซึ่งเอาจริง ๆ เขาก็ไม่ได้ถามถึงเรื่องที่พระราชินีทรงฆ่าคนอะไรอย่างนี้หรอก แต่พระราชินีเนี่ยแหละที่เป็นคนที่เปิดประเด็นเอง คืออยู่ๆพระราชินีก็ทรงตรัสถามคนที่มาสัมภาษณ์พระองค์ว่า จริงหรือเปล่าที่ประชาชนเชื่อว่าฉันฆ่าพวกเจ้าชาย คนสัมภาษณ์นี่ก็ถึงกับอึ้งเลยฮะ ตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ แล้วพระราชินีก็บอกว่าที่เขาเชื่อกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันไม่ได้สั่งฆ่าพวกเจ้านาย ตอนที่ฉันเป็นราชินีน่ะ ฉันยังเป็นเด็กอยู่เลย เราก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงอย่างไร จะเป็นเรื่องที่พระราชินีโกหก หรือว่าเป็นเรื่องที่อังกฤษแต่งขึ้นมาเพื่อจะหาเรื่องมายึดพม่าหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าตอนนี้พระนางได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแล้ว เอาจริง ๆ แล้วเรื่องเด็ดๆของพระนางเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะฮะ